ไอแดงตัวนี้นะงามแท้
อะไรวะ
ไอแดงนี่งามแท้ตัวนี้เจ้าคือไหน
น้อยโพด
ผู้โดยสาร ผู้โดยสารโปรดทราบ เลาะห้องเลาะห้วยขี่เลาะขี่รถไป อ๋อ
มันอะไรย่อละด้วย ยางผู้เดียวแล้วเธอก็ท่านเนาะ
ให้ยางกับยางให้ขี่รถกับขี่
ตลอดได้มัน
มวนจืนค่ะ มันไก่ก็เลยได้ขี่รถไป
มีไหนเขาไล่งานลบไหน ไล่งานลบไหน ไป
ไปโลดไปโลดบ่
ยังไปรวดไปรวดไปรวด
ไปโลดไปโลดเฮาอะขี่รถ
รายงานมาแล้ว
มาขึ้นน้ำกันพี่ขึ้นมาขึ้นมา
คือวันนี้ไม่ได้มังมาตำลังเฮานะเฮ้ย
มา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 
เดี๋ยวเด้อกันขึ้นน้ำ เนี่ยเราละมาหาย
ว้าตกมันขึ้นไม่ได้
มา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 ขึ้นน้ำกันหลายคน
อ่ะไปเสมนะ ขึ้นนั่นเลย
เบิ่งเบิ่งเบิ่งพอสุด
ขึ้นมาโลดมันจังสิได้ขี่รถ
เตรียมกันเฉยๆ
เอามาเอามาเสียบนะเอามาพี่
เอามาละครั้งเดียว
เอาเขามาน้ำกันพี่
ปาหน้า
น้ำไปพอสดา
มาเด้อมาเด้อมาขึ้นน้ำกัน
เสียมเสียมไปไปเดี๋ยวอยู่ฮะไปพวกเรา
มาคืนรถเลย แล้วมันไปหยาไปแล้วมันกันตายได้
ไปสิเลย
ยังไม่ทันได้ไปดอกเฮามาเฮามาเออเฮาไปโลด
แล้วเขามาหาเดียว
เฮามาจะก้อน
ไม่เล่าเนาะ นั่งเพลอเบิ่ง
นั่งนี่ก็มันห้อง
นั่งเลยนั่งเลย
นั่งแบบไหน
ต้องนั่ง
เสียมนะ
นั่ง
ไปไว้
เออ200เช้า
เอ้ยนี่เอ็นละได้เยี่ยวนะมันเลยไม่ได้ไปหายังเยี่ยวมันอื่นได้
ไม่ได้หนุ่งเงินชงไปเป็นได้ติเฮ้ย
ได้เยี่ยวอยู่รถนี่ได้บ่เออมาละเยี่ยวอยู่มารถเด้อ
เรียบร้อยไปเลยคะแนนไปค่อยๆไปเด้อ
ไปแล้ว
ได้ไหมไหวตา
ค่อยๆไปค่อยๆไป พูดละมองเสียยามันไก่เนาะก็เลยได้ขี่รถ
เอออะไรไปเยี่ยวตะกี้ได้
เดี๋ยวเทกันห้านี้
เต็มแล้วได้
มันเต็มแล้ว
เดี๋ยวมานะพี่เจ้า
เต็มรถแล้วเจ้าเอาเสียมขึ้นมาพี่
เออพอจริง
เมื่อตัวยางเอาเสือพันมี
เดี๋ยวพ่อเรามีเฮยยังเฮยเราละหาย
ไอ้
ขี่รถไปขี่รถไปจับเด้อจับเด้อ
เดี๋ยวพ่อจะว่าเก็บ
เก็บลาว
เต็มขั้นรถพุ่น
โมกเบิ่งนะ
จับเป็น
โมกระวังโมกปิวไม่ได้ชั่วโมกเด้อ
แม่ในการปะ
ได้การได้การ
ไหมนะ
พัก
มาให้เราไป
แล้วได้ขี่รถ
คันเนาะ วันนี้ก็เอาเฮา
นี่สิเอารถไปสองคันเนาะ
เวทานทำไม ไปแล้วพอกินยางบ้าโอ้โอ้นี่มือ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 นี่
โอ้ เยอะ ไหน
นี่
นั่นแล้วน้อง หนาเว้ย
หลายโพสโอ้ย
โอ้ย ขี่รถเต็ม
หลายโพสเอาค่ะ
นั่นล่ะ หนักเนาะ
โอ้
ไป แล้วก็เดี๋ยว มีแต่วันถูก
หาทางไกลก็เลยขี่รถไป
มี จะอยู่นั่นล่ะ เดี๋ยวนี้ โอ้โห
อยากตรง
ทีทำไมนะโอ้โหอยากยัน
ตรงบ่
หาหน่อไม้แล้วก็สบายแล้วเนาะได้เอาใช้รถไป ยังบ่ได้หนัก
โอ้คนแล้วก็เต็มแล้วนะ
ไหม ระวัง
แค่ไม่ได้เต็มรถ
เออ จ่ายแล้วก็ลุกไม่ได้ เอาปืน
หน่อไม้ก็จังมันปลาคักปลาแน่เนาะ มื้อนี้เฮาเสิเอาเมื่อหมดหน่อไม้หลาย
ได้ทำไม่ได้ไม่ได้ทำกันที่รถ
ใครทำอยู่
มันบอก อะไรจ้ะ
หน่อไม้ก็หลายพุ่น
เป็นปาก
ป้าดเอาใส่รถเมื่อนำหน่อยเด้อ
เป็นไปหูกระต่าย
เอาจักหม้อต้มหนึ่ง
เอ็ดซิลหรือไม่เฮ้ย
<laughs> บ่ได้เคยขี่รถปานนี้เนาะ
กูป่ากูไม่คือ
ไหม
<laughs>
เป็นปลาเบลเบิดเป็นปลา
นี่
ป้า
ไป
ดหน่อไม้น่ะเนาะโหย
เออน้อง
ป้
ว่าจับ
มาจะมาพาเดี๋ยวหาเขาเฮ้ย
าดเฮาน่ะ เฮาก็ละหักเอาพอได้ต้มเนาะ
ตายละ
ลงหม้อแล้วตรงไหน
ต้มกันจะต้มหลายๆมันกินไม่เบิด
มันจะได้ขาก็ถุงกระพายพี่น้องไอ้ส่ง
จังแม่นแซ่บเนาะ
ยังจะได้อันสาว
ตายละ ไปเบียดพอสดาละ
อันนั้นลุกไม่ได้ แต่รถเมล์ไม่ชี้
เดี๋ยว
ลุกไม่ได้
<laughs> ปาด
โอ้ แล้วก็จึงยิ่งอีกอ่ะ
จะลงมาแต่จะเปิด
ปาดไก่คักไก่แน่เนาะ
หอนได้แบบนี้
เนี่ยโอ้ที่โทรทัศน์นะเฮ้ยกัน
ห้ามยื่นมือออกไปเด้อ
ยากอยู่ไหน
พอหลุด มันนี้เหรอวะพอหลุด
กันละหนังอยู่นี่วะ
เอาบ่ต้องเอามือออกไปนอก
นอนดูไปเอาจัง
รถบ่
ผจญภัยผจญภัย
ว่าดูเช็คมันแล้วเอา
ว่าเนี่ยเอาไปรถที่รถแดดได้เออเพราะละพระตัวขานี่ดู
จอดจอดจอดผู้โดยสารจะลงแล้ว
ผู้โดยสารลงอะไร
<laughs>
คือมีเงินจอดมึงเต็มแล้ว
ผู้โดยสารสิลงแล้ว
ผู้เยอะน้ำพริกกิน
ปาดกะยังกะจนมีเบิดละมะเขาทับ <laughs>
พอเราไม่ได้วันเชื่อทำไมบ่ที่ถึงทาง
ถึงที่แล้วถึงที่หมายปลายทางแล้ว ผู้โดยสารก็เต็มรถหนึ่ง เอาไหมเฮ้ยครับเอาไหม ป้า
จอด
ดเลี้ยงอึ่งเลี้ยงหยังก็ได้แล้วผู้มี
ผู้
มื้อนี้โจ้น่ะมีวิทย์มาเจียมกันเด้เฮ้ย
แต่น้ำมีแต่ ค่อยเด้อจ้ะเฮ้ยเขาลงเฮ้ยแล้วบ่เฮ้ย
เอาลงมือหรือบ่
เขาลงหายหมดแล้วบ่
แม่นตัวนี้บ่
ไปนี่ตุ เออ ของข้อยนะมานี่สิ
ก่อนนะจะด้วย
มาของข้อยนะ ข้อยละเอานี่
น้ำกินนะอย่าลืมเด้อ
มา ข้อยสิถือเอา บ่
เกมกันพระทั่วพระเอาแล้ว
หน่อไม้ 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 เสียตามนี้เลยบ่เฮ้ย อ้าด เสียหญ้า เสียค่ะ
นุ่มมานาน นุ่มมานานมันน่ะ
เพิ่นไม่ได้เสียมก็สิไปนี่
โอ้ ของเฒ่าจะลือ
เออ
ฮอดแล้วก็เสียหญ้าเสียค่าไป พากัน พากันไปเฮ็ด ไป เฮาก็ไปผู้ทางหน้าผู้
เตรียมกันแล้วมันมีเบิดมือดอกนี่
ไอ้เผลอมันอันนั้นบ่
เดี๋ยวว่าเฒ่าเอาเพื่อนพาเว้าอยู่
ไป เฮาก็ไปสีเลาะไปพูน
ไปทางหน้าพุ้นเนาะ
ทางหน้าสีเลาะข้างเพื่อได้อันนั้นก็ตัดไป พัฒนา เห็นเพื่อเห็นเห็ดกะ
ทางหน้าพุ้นเสียไว้ทางหน้า
เพื่อเห็นเห็ดกะอันเบาะเด้อล่ะ เอาเชือกกะหยัง ไปสู้เดียวพุ้นละ พุ้นละ เฮาก็ไปตั้งกะหยังไว้พุ้น แล้วก็สี เสียไป เสียไปเป็นคณะ เป็นหมู่เป็นคณะก็งั้นอยู่คือเดียวแล้วเนาะ
เออ เป็นผู้เดียวนำน้อยกับงั้นก็ได้
สำหรับคลิปนี้ก็ได้เนาะ ฝากเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อ ไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้
มื้อแลงแล้วมาลัดเอาตัวนี้เด้อ ยางมีฮอดน่ะ
หน่อไม้มันหลายเนาะ หน่อไม้หลาย เอามือไม่ได้มันหนัก
อันนั้นเดี๋ยวหาหน่อไม้บนลำทาง
เอานั่นแล้วเอ้ย ไม่เอาจ้ะ เอามาต้ม ขอบคุณหลายๆ ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากเอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อ เอาไว้พ้อกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
มาไวเนาะ ลูกที่กูบ่อยู่มาทันเนาะ